ที่สุดอะอย่าลืม อย่าลืมว่า นี่คือใช่น้องอ้วนเจ้อย่าลืมว่า คือยังไงก็ตามอะความแตกต่างไม่ใช่ความ ไม่ใช่ความแปลกแยกไม่ ไม่ใช่ความแบ่งชนชั้นนะคะ แล้วก็ถ้ายึดเอาตามสิ่งที่สังคมสงเคราะห์สอนและยึดถือมาตลอดก็คือมันคือสิทธิมนุษยชนอันเท่าเทียมของการได้เกิดมามีชีวิตฉะนั้นแล้วแบบอาชีพอะไร เพศอะไร หรือความแตกต่างเป็นแบบไหนหรือแม้กระทั่งคุณจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรเหมือนใครเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณมีสิทธิ์จะไปบูลลี่หรือจะไปแบบทำอะไรกับเขาก็ได้นะคะอืม ใช่ ก็ปล่อยผ่านค่ะแล้วก็ ถ้า ถ้าเราอ่าได้อธิบายอะไรบางอย่างแล้วอะสำหรับเชียร์นะถ้าเราได้ คือทุกวันนี้มันมีคนที่เข้าใจอยู่มากแล้ว เราถ้าเราจะขึ้นถ้าเราจะขึ้นไปชั้นยี่สิบแล้วอะเราก็ไม่ต้องคุยกับคนชั้น G ก็ได้ทุกนึกออกไหม ถ้าคนชั้น G เขาจะแบบไม่อยากขึ้นมาชั้นยี่สิบเหมือนเราก็ปล่อยเขาอยู่ชั้น G เธอ เออ ให้เขาได้อยู่ในในความแบบเขาเรียกว่า ในในความ แลบคูบอะ ทักทายค่ะสวัสดีอ้าวอาจารย์คีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใช่ไหม คือเราเราขึ้นไปชั้นยี่สิบแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเดินลงมาอธิบายอะไรให้มันเมื่อยตุ้มมาเธออธิบายไปเขาก็ยังอยากจะอยู่ชั้น G แบบนั้นเราจะขึ้นไปชั้นยี่สิบเหมือนเดิมฉะนั้นแล้วเดินลงมาก็เสียเวลาถูกไหมล่ะ ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาพูดอะไรอย่างนั้นหรอกอืม เขาเข้าใจใช่ไหม เออ สบายใจไปไปนอน <laughs> ค่ะ ไหนดูซิมีคน ทำงานเสร็จกี่โมงนะ ช่วงนี้มีออกงานไหนเดี๋ยวจะมีวันที่สามสิบเนี้ยค่ะ วันที่สามสิบไปเจเจมาไม่ทันสินะ เจมาไม่ทันสินะเมื่อกี้คนดูไปสามพันกว่าคนเนี่ยเพราะมีคนคนนึงเนี่ยที่เขาอยู่เยอรมันแล้วเขาเข้ามาทักทายไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ย ใช่เดี๋ยวจะมีวันที่สามสิบค่ะวันที่สามสิบคือเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นงานพรายค่ะเป็นงานพรายกับป๊อปมาร์ทค่ะตอนสี่โมงครึ่งที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ แล้วก็วันที่หกก็จะมีงานวันพรายนะคะที่วันแบงคอกตอนสามโมงครึ่งค่ะ ใช่วันที่สามสิบสี่โมงครึ่งวันที่หกสามโมงครึ่งค่ะ มาเจอกันได้ค่ะมาเจอกันได้แต่เชื่อว่าคนน่าจะเยอะทั้งสองวันแน่ๆเลยฉะนั้นแล้วเข้าถึงตัวไม่เข้าถึงตัวก็ ก็เอ่อขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะขออภัยไว้ล่วงหน้าโอ้ยคุณแจ้ขอบคุณค่ะ น่ารักเสมอเลยช่วงนี้ยุ่งหน่อยนะคะไม่ได้ไปหาแต่คิดถึงเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ใช่ นี่ ส่งกำลังใจเช่นกันค่ะเช่นกัน เช่นกันนะคะ ติดตามตั้งแต่อนุบาลโทษนะลูกอนุบาลหนูติดตามอะไรพี่ หนูหนูหนูได้ดูอะไรที่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับพี่หรือเปล่า อุ๊ยเดี๋ยวนะโพสที่ตั้งไว้อ่าโพสแล้ว โอเคทุกคนไปกดไลค์ได้นะคะ ในในบ้านบ้านภาพนะคะบ้านภาพ วันนี้คือไปร่วมงานมาค่ะไปร่วมงานนี้มานะคะเป็น งานเป็น festival นี่ไปร่วมงานนี้มาทุกคน ไปร่วมงานนี้มานะคะ คือจะจะบอกว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วเราก็ว่าไปตามตามตามเนื้อผ้านะทุกคน คือ มันก็จะมีสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยชื่นชมได้อันเนี้ยเฉยๆวางใจเป็นกลางนะคะคืองานเนี้ยททท กับรัฐบาลอะเชื่อว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีเลยเป็นคอนเซปต์ที่ดีอย่างหนึ่งในการที่เห็นในข่าวแล้วขอบคุณนะคะ เป็นคอนเซปต์ที่ดีอย่างหนึ่งในการที่จะจัดงาน Pride เนี่ยทั่วประเทศนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะสนับสนุนคือเรื่องความหลากหลายเรื่องความเท่าเทียมนะคะแล้วก็จัดทั่วประเทศเนี่ยคือจัดจังหวัดต่างๆมากมายซึ่งเชียร์คิดว่าการที่มันจัดจังหวัดต่างๆมากมายเนี่ย มันก็จะเป็นข้อหนึ่งนะอะสนับสนุนเรื่องความหลากหลายอย่างเท่าเทียมใช่ไหม พิมมี่พิมมี่มาไม่ทันพิมมี่ พิมมี่ลิปพี่สวยไหม พิมมี่ลิปพี่สวยไหม พี่ทาสีพิมพ์ ใช่คือมันมันมันสนับสนุนคือเชียร์รู้สึกว่าการที่เราแบบทำให้มันเป็น destination อะเป็น destination ของพื้นที่ในการที่แบบยืนหยัดเรื่องเอ้ยมาไทยเนี่ย เราสนับสนุนเรื่องความหลากหลายนะไม่บูลลี่เรื่องเรื่องเรื่องความหลากหลายทางเพศนะแบบคุณสนุกมีความสุขได้เต็มที่กับการฉลอง Pride นะอย่างเงี้ยเชื่อว่ามันเป็นคอนเซปต์หนึ่งที่น่าสนใจพิมมี่ นี่วันนี้ที่พี่ไปงานพี่ก็ใช้นะพี่ใช้ตุปากกาด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวทาให้ดูดีกว่า ทาให้น้องสาวดูหน่อยนี่ทาให้น้องสาวดู พิมพ์เร็วเอาพี่ไปขายงานแบรนด์เร็วนี่นี่ นี่ มีคนถามว่าแบบเออ ปัวปัว ปัวปัวไม่ต้องไอ้นี่เลยไม่ต้องฟิลเตอร์จ้า แล้วเพิ่งเห็นนะว่าใช้สีเนี่ยมันคือสีพิมพ์อะ พิมพ์ไลฟ์อยู่ปะเนี่ย พิมพ์ขึ้นมาไลฟ์กับพี่เปล่า เมื่อกี้ยังกดไปดูอยู่เลยว่าโอ๊ยวันนี้ไม่มีเพื่อนอยู่เลย ใช่สีสวยไหมคะทุกคน อันนี้คือสีพิมพ์อ๋อไม่สบายหายไวๆเออนี่พี่ก็จริงๆอ่ะเชียร์ ไปเจอไปเสี่ยงกับนักแสดงที่เขาเป็นโคมาด้วยนะคะ แต่ร่างกายยังยืนหยัดอยู่ได้และเป็นคนเดียวที่รอดเก่งไหม ตรวจแล้วอะไรแล้วทุกวันมาหนึ่งอาทิตย์ไม่ขึ้นกินวิตามินซีวันละสองซองค่ะทุกคน แล้วก็กินฟ้าทลายโจรด้วยแล้วก็เนี่ยจิบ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 ตัวยาแก้ไอ ไม่เป็นค่ะไม่เป็นรอดค่ะรอดเฉยเลยคนในกองคือแบบไม่รอดกันเยอะมาก มันกลับมาระบาดนะทุกคนนะระวังนะระวังกันด้วยนะคะ ใช่พิมมี่ สวยมาก เอาจริงๆนะ พี่แอบไอใช้ตัวปากกาไปอะจะทาให้มันเป็นติงข้างในแดงแป๊ดเลยแดงเกินเลย แต่สีนี้สีเดียวก็ทาสวยแล้วเนี่ยไม่ต้องทาข้างในยังสวยเลย อ่ะฝากไปอุดหนุนลิปของน้องนะคะทุกคน Rad เหรออ่านว่า Rad ป่ะ Rad Rad ค่ะ นั่นแหละจ้า แต่พรุ่งนี้นะคะคืออุดหนุนลิปน้องพิมพ์แล้วพรุ่งนี้มาอุดหนุนชาเม่กันได้นะคะ ทุ่มหนึ่งนะคะทุกคน ค่ะ ขอกำลังใจในการตั้งเป้าหมายเหรอ สวัสดีนะสื่อ การตั้งเป้าหมายวิตามินซีเหรอคะวิตามินซีเชกินชาเม่ตัวเดียวเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นวิตามินซีธรรมชาติแบบไม่ใช่สังเคราะห์อะค่ะ มันเป็นมันเป็นซองค่ะมันเป็นซองแล้วมันซองนึงมันมีวิตามินซีสามชนิดอะค่ะ พรุ่งนี้เราอุดหนุนขอบคุณนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายเนี่ยเชื่อว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็ถ้าบางทีอะเราไม่ต้องนึกเป้าหมายใหญ่ๆก็ได้นะเราเอาเป้าหมายเล็กๆก่อนก็ได้นะ หรือแบบฝึกให้มันเป็นนิสัยอะลองฝึกเป็นนิสัยว่าแบบเอ้ยวันนี้ฉันจะทำอะไรใช่ปะ พอทำได้แล้วอะเอออาทิตย์นี้ฉันจะทำอะไร อย่างเงี้ยแล้วมันค่อยขยับว่าเดือนเนี้ยภายในเดือนเนี้ยฉันจะทำอะไร หรือแบบภายในสามเดือนนี้ฉันจะทำอะไรคือค่อยๆขยายระยะของเป้าหมายไปก็ได้นะคะคือเชื่อว่าเป้าหมายเนี่ยมัน มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำเรื่องใหญ่ๆเท่านั้นนะบางทีอะเรื่องระหว่างทางมันมันจะค่อยๆทำให้เราหาตัวตนเจอเองว่าในในระยะกลางหรือในต่อๆไปเนี่ย เรามองตัวเองเป็นแบบไหน เอาคุณธีรพงศ์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ ผมสงสัยตั้งแต่เด็ก พี่ยังไม่ได้แต่งงานลูก ตั้งแต่เด็กคือตอนนี้หนูโตแล้วหรือเปล่าหรือหนูยังเด็กอยู่เหมือนเดิม ใช่ลองดูนะคะแต่คือแล้วแต่นะบางคนอาจจะไม่ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะคะบางคนอาจจะใช้วิธีแบบ ตั้งไปเลยว่าสิบปีเนี้ยฉันจะมีบ้านมีรถหรือสิบปีเนี้ยฉันจะทำอะไรดีฉันจะมีบริษัทเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นะคะ วันนี้ไปเจอค่ะวันนี้ไปเจอไปเจอรัฐมนตรีน้ำมาค่ะใช่ขอถ่ายรูปด้วยค่ะขอถ่ายรูปด้วย เพราะว่าเชียร์ไปเป็นพิธีกรวันงาน Nine Entertain นะคะที่จริงจริงรัฐมนตรีน้ำก็มาร่วมด้วยแต่ว่าได้แต่ทักไกลๆไม่ได้ทักกันใกล้ๆวันนี้ก็ยังบอกเลยว่าเออแบบวันนั้นไม่ได้มีโอกาสทักทายเลยค่ะอะไรเงี้ย เขาแอบชมด้วยว่าแบบวันนั้นทำได้ดี นี่ก็เลยบอกว่าทำได้ดีแล้วให้ไปทำงานอื่นอีกได้นะคะ <laughs> เราตอนเด็กพี่ก็อายุเท่านี้โตมาพี่ก็ยังไม่โตอันนี้หมายความว่าพี่ยังดูเด็กใช่ไหมลูก ตั้งแต่สิบเจ็ดตอนอ๋อตั้งแต่สิบเอ็ดตอนนี้สิบเจ็ดขอบคุณที่ตอบยินดีค่ะยินดีค่ะ ทำไมไม่ไว้ผมยาวเชียร์ไว้ผมยาวมาทั้งชีวิตให้เชียร์ได้ไว้ผมสั้นมาเถอะเชียร์ยังไว้ผมสั้นมา ไม่ถึงปีเลยนะคะ <laughs> เชียร์ไว้มาทั้งหมดสามสิบกว่าปีแล้วค่ะไว้ผมยาว อิงฟ้าเหรอโอ้อิงฟ้านี่ก็เชียร์ว่าเป็นเป็นคนหนึ่งที่ ที่มีของนะสำหรับเชียร์นะ ที่มีของคือ ดูมีทำอะไรแล้วดูมีเสน่ห์อะแม้กระทั่งการแสดงนะคะขออนุญาตชอบน้องเชียร์ไม่ต้องขอค่ะอนุมัติเดี๋ยวนี้เลยค่ะพี่ยินดีมากใช่ใช่ค่ะก็ถือว่า เป็นเป็นคนหนึ่งที่น่าจับตามองแล้วกัน คือถ้าเป็นแต่ก่อนอะนาเน็กอะจะชอบจะชอบใช้คำพูดหนึ่งว่า พิธีกรที่เก่งๆอะไม่ได้มีง่ายๆ และการที่การที่จะมีพิธีกรคนหนึ่งมันเหมือนดาวฤกษ์อะที่จะแบบมีเสน่ห์หรือครบเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออนาเน็กเขาใช้คำนี้เชื่อว่าอิงฟ้าก็เป็นอย่างนั้นนะ แบบคือดูครบนะคะดูครบแล้วก็ดูมีของในการแบบทำอะไรหลายๆอย่างมีความสามารถค่อนข้างครบค่ะ อืม ปลายปลายเหรอไม่ได้คุยด้วยเลยอ่ะ เห็นนั่งอยู่ข้างหน้าแต่ว่าไม่ได้คุยด้วยเลย ผมสั้นแล้วหล่อเลยอุ๊ย บางคนเขาไม่ชอบคำนี้นะเขาไม่ชอบบอกว่าแบบเชียร์แบบหล่อนะ เป็นแฟนคลับตั้งแต่ปีสามศูนย์ ฮะตั้งแต่สามสิบปีที่แล้ว เดี๋ยวนะเชียร์เข้าวงการมายี่สิบกว่าปีเองนะคะ เป็นแฟนคลับเชียร์ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้ว แต่เชียร์เข้าวงการมายี่สิบปี เชียร์เข้าใจอะไรผิดปะ ชอบเรื่องเรือนไหมขอบคุณนะคะ เชียร์กับพี่บีเหรอคะ <coughs> บี <coughs> ถ้าบีมาติกาพี่บีมาติกาเข้าเข้าก่อนค่ะ พี่สัมภาษณ์ตั้งแต่อยู่สอนอโอ้ยสวัสดีค่ะพี่ ท่านผู้อำนวยการเขามาชมนี่ไงพวกเรา พวกเราพวกเราจะเมาส์จะมอยอะไรอ่ะอย่าลืมนะ ท่านผู้อำนวยการสื่อเขาอยู่ในนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ <laughs> อ๋อยี่สิบปีขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ รีวิวน้องพิมพ์เหรอคะอุ้ยยินดีมากพิมพ์เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเชียร์ต้องบอกอย่างนี้ก่อน เชียร์ตอนสมัยทำเจ็ดสีคอนเสิร์ตอะ เราจะมีแบบเวลาศิลปินมาอย่างเงี้ยโดยเฉพาะวงเยอะๆอะเราจะชอบมีเขาเรียกว่า เหมือนเล็งอะเล็งว่าแบบอุ๊ยน้องคนนี้น่าสนใจน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเชียร์จะเห็น Seven Days เนี่ยจะมีน้องคนหนึ่งที่เชียร์รู้สึกว่าโดดเด่นมากคือน้องวันอังคารสีชมพูซึ่งก็คือน้องพิมพ์นะคะ ซึ่ง ทีเนี้ยพอ ศิลปินของกามิในช่วงนั้นเนี่ยหายไปนะคะเชียร์คิดในใจเลยว่าโอ๊ยเชียร์เสียดายน้องคนนี้จังเลยอะคือเหมือนแบบอยากให้เขายังอยู่ในวงการอยู่อะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่า น้องเขา comeback กลับมาในฐานะนักแสดงช่องเจ็ดตอนนั้นนะคะ เล่นกับเชียร์ คือเรื่องวิมานมะพร้าว แล้ววินาทีที่เชียร์เจออะเชียร์ยังคิดในใจเลยแบบ น้องคนนี้แหละ ที่เรายังอยากให้เขายังอยู่ในวงการ แล้วก็เขาก็ทำได้ดีจริงๆเพราะเชียร์รู้สึกว่าเขามีของเขามีอะไรบางอย่างที่น่าเสียดายนะคะ นั่นแหละ จริงๆน้องพิมพ์เกือบได้เล่นเรื่องพายุเทวดากับเชียร์ด้วยนะคะแต่มีการเปลี่ยนตัวน้องไปนะคะไม่อย่างนั้นก็คือเล่นสองเรื่องติดเลยแต่ว่าก็สุดท้ายแล้วก็มาเล่นในเรื่องวิมานมะพร้าวแล้วก็นั่นแหละค่ะสนิทกันจากเรื่องนั้นใช่พี่จูนน้องน้ำหวานค่ะ ถูก ก็ก็สำหรับเชียร์นะคะก็พิมพ์ก็ยังเป็นน้องที่เชียร์ยังยังเอ็นดูเสมอแล้วก็ ยังยังให้กำลังใจยังแบบเหมือน เหมือนติดตามอยู่ห่างๆอย่างเงี้ยแต่คือคุยกันได้เสมอมีอะไรปรึกษาเชียร์ได้เสมอเลยคือเชียร์อยู่ตรงนี้เสมอแต่ว่า ในในระหว่างที่ไม่คุยเชียร์ก็เออยังรู้สึกว่า นี่คือน้องเราที่เรายังอยากให้เขาแบบได้ดีอะไรเงี้ย คือคือให้ให้กำลังใจห่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อยู่คนเดียวจ้าอยู่กับน้องตุ้ยจ้าน้องอ้วน เชียร์ชวนชิมไม่ได้ทำเลยค่ะแต่คิดว่าเดี๋ยวอาจจะ comeback ในใน TikTok ค่ะอาจจะ comeback ใน TikTok ชอบเหรอคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะถ้ายังติดตามก็ขอบคุณมากๆนะคะ ชอบมากวิมานมะพร้าวโอ้ชอบมากแล้วจังหวะว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันก็เหมือนมีผู้หญิงกันอยู่แค่สองคนน่ะนอกนั้นผู้ชายล้วนเลยค่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเออเหมือนแบบน้องเขาก็คงรู้สึกปลอดภัยที่อยู่กับเชียร์มั้งนะ ใช่ตุ้ย เจอที่งาน TikTok Forum โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้เชียร์ชวนชิมแล้วเอาเส้นจังมาชิมดีกว่าเนอะไปชิมแล้วไปหาเส้นจังเนาะ ติดตามตลอดขอบคุณนะคะ อย่าไหว้ไม่ได้ไหว้หนูลูกขอบคุณในในในความชื่นชอบของหนูไงคะ คิดถึงถึงวัยทำงานไม่มีเวลาได้ติดตามเช่นกันค่ะเชียร์นี่ ชอบ Girls' Gen มากหรือแม้กระทั่งเชียร์เป็นแฟนแมนยูมากเลยนะคะ แต่ทุกวันนี้พอทำงานเยอะก็ไม่ได้ติดตามเหมือนกันแต่จริงๆแมนยูก็ไม่ใช่ติดตามแบบคือฟอร์มด้วยค่ะฟอร์มก็ไม่ชวนน่าติดตามเหมือนกัน ค่ะ ใครที่รู้สึกว่ามีของเหรอ ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นเคยเล่นเป็นน้องสาวพี่นิวในเรื่องนักสู้พันข้าวเหนียวตอนนั้นเชียร์เล่นคู่พี่นิว แล้วเชียร์รู้สึกว่าน้องคนนี้มันร้องไห้เก่งมาก ร้องไห้แบบน้ำตาแบบบึบบับบึบบับเลยอะ ร้องไห้จนเชียร์กดดันอะว่าแบบจริงๆเชียร์ต้องร้องไห้ยิ่งกว่าน้องอีกแต่กลายเป็นน้องร้องได้ดีมากนะคะ ก็ เออสำหรับเชียร์นะคะใบเฟิร์นก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ อือหือมีมีความเฉิดฉายมาก เส้นจังอย่าหอมแก้มพี่เชียร์ไม่เป็นไรลูกเส้นจังเออพี่ชอบหนูนะแต่ไม่เป็นไร ค่ะ อืม <laughs> เอฟ ซี เหรอคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รักมาก โอ้ เล่นกับอิงฟ้ายังไม่ได้มีโอกาสนั้นเลยค่ะยังไม่ได้มีโอกาสเคยเจอแค่ตามงานเฉยๆค่ะ ว้าวขอบคุณสำหรับแมวเหมียวนะคะกุหลาบด้วยนะคะไม่ต้องให้กุหลาบไม่ต้องให้อะไรก็ได้นะคะ <laughs> ให้เขาได้อยู่ในพื้นที่ของเขาเถอะพวกเรา หนูเจอที่คอนพี่มี่ยืนเขินอยู่ต้องนาน เจอพี่ไปกับใครปะคะ <laughs> ค่ะ เลื่อนโทรศัพท์เบาๆหน่อยโทรศัพท์จะพังอ๋อโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ เหรอเบาพอไหม เบาพอไหมจ๊ะ สวยเสมอคุณอยู่กับหมิวไม่มีหิว แหมชื่อนี้ดีชื่อนี้ดี ชื่อนี้ดี หมายถึงชื่อหิวนะหมายถึงชื่อหิว ชอบเชียร์จากออสเตรเลียขอบคุณนะคะ ตอนนี้ตอนนี้แสดงเรื่องฝนล้านฤดูค่ะฝนล้านฤดู นะคะ คิดถึงจังลูกสาว ใครอ่ะแม่อีทเหรอใครเอ่ย ถ้าถามว่าชอบดาราหญิงคนไหนโอ้บอกว่าชอบน้องเชียร์ขอบคุณนะคะ แมวหนูชอบพี่มาก แมวหนูบอกหนูยังไงลูกเขาบอกหนูเป็นภาษาแมวหรือบอกหนูเป็นภาษาอะไรหรือหรือเขาพิมพ์พิมพ์เอา เขาสื่อสารกับหนูยังไง หืมเล่าให้พี่ฟังหน่อยแมวหนูหนูคุยกับแมวยังไงคะ ไม่แล้วหรอ ทำไม ทำไมไม่ทำ <laughs> เหมียว เหมียวทำไม สวัสดีค่ะ โอ้ย โอ้ย เด็กเคียฟนี่ เดี๋ยวคุณก็พาคนดูเข้ามาหาดิฉันอีกแล้วค่ะ นี่เมื่อกี้เจโบมาถามว่า เจโบบอกว่าทำไมวันนี้ดูเครียดจัง เมื่อกี้แบบพูดพูดเรื่องจริงจังอยู่ไง นี่ก็เลยบอกว่าเจ๊เจ๊ไม่มาดูตอนที่คุณเขามาล่ะ คนมาสามพันกว่าคนเนี่ย ไฮ ซื้อน้องตุ้ยที่ไหนเออน้องตุ้ยนี่รุ่นพี่ซื้อมาค่ะ เชียร์ไม่ได้ซื้อค่ะ น้องหนูสองคนยังพูดไม่ได้แต่น้องบอกว่าชอบพี่เชียร์มาก ฝากบอกเขามานะว่าพี่ก็ชอบมากเหมือนกันที่ในสิ่งที่เขาสื่อสารกับหนูมา พาไปหาน้องพิมพ์น้องพิมพ์น้องพิมพ์ไม่สบายอยู่ค่ะ เมื่อกี้น้องมาทักในไลฟ์ค่ะ คุณ คุณที่อยู่ คุณที่ทำงานอยู่แล้วแวะมาดู คุณขึ้นไลฟ์กับดิฉันเลยไหมคะ คุณขึ้นมาไลฟ์กับดิฉันเลยดีกว่ามา เคยเจอ โอในซอยโรงพยาบาลเชียงใหม่ ไม่เคยท้าอยู่แล้ว ไม่เคยท้าอยู่แล้ว มีแค่คน มีมีแค่คนจริงอะค่ะ มีแค่คนจริงที่แบบ เขาจะทำกันอะ ไม่พิมพ์อย่างเดียวเข้าใจไหม อย่าพูดคำว่าตุ้ย อ๋อคุณชื่อตุ้ยนุ้ยเหรอ จริงๆนี่ก็ชื่อเต็มๆเขาชื่อตุ้ยนุ้ยนะ โอเคบายล้อเล่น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 ค่ะล้อเล่น ล้อเล่นโอโอโอล้อเล่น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 ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นใครว่าจะให้ขึ้นเรา ขึ้นทำไม What times today in Thailand? เอ่อ right now nine thirty nine thirty p m ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่เอาแซวเล่นแซวเล่น อ้าว หนีไปแล้วเหรอ ทำไมไปแล้วอ่ะ ทำไมออกไปแล้วอ่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ อย่าให้แฟนหนูเห็นลุคนี้ทำไมอ่ะ ใช่ ไลฟ์นาน เดี๋ยวลงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แบบ ตัวอยู่เยอรมันแต่ยังสั่งอาหารมาให้กินขอบคุณนะคะ น่ารัก มันหลงพี่มาก <laughs> ไปเอาเขามาดูเร็ว Evening, not morning. nine thirty p m nine thirty-two actually. ให้มันโสดแต่เรา Welcome ขอบคุณค่ะ สั่งนมมาให้กิน สั่งข้าวต้มปลามาให้กิน ขอบคุณค่ะ คอนแทคไม่ได้ใส่ค่ะ อันนี้อันนี้ตาจริงๆเลยค่ะ จริงเหรอ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีคนบอกว่า ระหว่างหนูให้แฟนเลือกหนูกับพี่ เขาเลือกพี่เหรอ จริงเหรอ โอ้ยเขาเลือกหนูเถอะลูก ช่วงนี้หน้าใส ใช่ค่ะ อาจารย์ลักษณ์เคยบอกเชียร์ว่า ทำตัวให้มีความสุขเข้าไว้ค่ะ แล้วทุกอย่างจะดี เชื่อแล้วค่ะ เชื่อแล้ว เพราะว่าทุกวันนี้มีความสุขมาก เราดูละครที่เล่นขอบคุณนะคะ <laughs> หล่อมากค่ะพ่อ อุ๊ย มีคนเรียกพ่ออ่ะ มีคนเรียกพ่ออ่ะ มีคนบอกว่าหล่อหล่อขึ้นทุกวัน อุ๊ย เอาแล้ว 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 ทักทายค่ะ เอฟ ซี จากเยอรมันเหรอคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า แสดงว่าไม่อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเห็นใครบอกว่าหล่อนี่จะ ไม่โอเค ไม่โอเค ตอนนี้ที่ไทยสามทุ่มประมาณสามทุ่มครึ่งค่ะ สามทุ่มครึ่ง อยากเห็นชกเทนไฟเทนอีกไม่เป็นไรแล้วค่ะ ผ่าเข่าไปแล้วค่ะ เอ็นขาดไปแล้วค่ะ คง ไม่สามารถต่อยได้อย่างนั้นแล้วค่ะ ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ เคยเจอสิบปีที่แล้ว ยังสวยเหมือนเดิมขอบคุณนะคะ ดีใจที่เจอเช่นกันค่ะ เช่นกันค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ นครสวรรค์ หน้าใสเหรอ จริงเหรอ ขอบคุณนะคะ พ่อตุ้ย พ่อตุ้ย น่านัก ยี่สิบหรือยังคะปีนี้ เธอเป็นคอมเมนต์ที่ควรค่าแก่การปักหมุดมาก เธอพูดได้ดีมาก พรุ่งนี้มันที่มันเป็น ที่มันเป็นงานไอเนี้ยค่ะ เป็นงานแถลงข่าวของรายการอ่ะ เอ่อ ไปไม่ได้นะคะ มัน มันค่อนข้างที่จะสถานที่เล็กมาก ไม่ได้มาขายอะไรค่ะ ไม่ได้มาขายอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ค่อยขายค่ะ พรุ่งนี้ค่อยขายชาเม่นะคะ ฝากติดตามนะคะ ชอบเธอมาก แต่รักซีกับเอมมี่มากกว่า ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ นั่นก็คือพี่ชายพี่สาวที่เชียร์รักมากที่สุดในวงการเหมือนกันค่ะ One Day Fiber ดีมากขอบคุณนะคะ โอเค ทุกคนคะ เดี๋ยวเชียร์ เดี๋ยวเชียร์ เอ่อ ลงไลฟ์แล้วนะคะ พอดี ต้อง ต้องคุยโทรศัพท์แล้วค่ะ ใช่ ฉันต้องขออนุญาตทุกคนนะคะ ขออนุญาต ใช่ ใช่ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ เอ่อ เจอกันในไลฟ์ทุ่มหนึ่งนะคะ ทุกคน บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วเจอกันนะคะ อย่างอน อย่างอน โอ้โอ้โอ้ อย่างอน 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 เออ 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 ไม่งอนนะ ไม่งอนนะ เดี๋ยวมาง้อ โอเค เดี๋ยวมาง้อนะคะ บ๊ายบายนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย